สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้า ซี ไอ เอ็ม บี นะคะสามารถฝากเงินได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วที่ตู้บุญเติมค่ะสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Story ค่ะวันนี้เราจะมาอัปเดตกันนะคะหลังจากที่เราได้ติดตามตู้บุญเติมมาอย่างต่อเนื่องว่าตู้บุญเติมเนี่ยสามารถที่จะให้บริการนะคะในการฝากเงินกับธนาคารเนี่ยก่อนหน้านี้มาแล้วทั้งหมด หก ธนาคารด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์กรุงไทยกรุงศรีออมสินธกสนะคะหกแบงค์นี้เนี่ยสามารถฝากเงินได้ที่ตู้บุญเติมแล้วแต่วันนี้ค่ะเรามีมาอัปเดตอีกหนึ่งธนาคารค่ะนั่นก็คือธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะคะซึ่งเขาได้จับมือกันแล้วว่าหลังจากนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะเข้าไปฝากเงินกับทางตู้บุญเติมที่คุณพบเจอได้มากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ตู้ทั่วประเทศเลยนะก็สามารถใช้บริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะตราบใดที่คุณไปที่ตู้แล้วตู้มันไม่ได้ปิดให้บริการนะคะก็สามารถที่จะฝากเงินได้ตลอดเลยที่สำคัญเนี่ยก็คือจะต้องบอกว่าขอยกเว้นตู้หน้า เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะเพราะว่าทางนี้เนี่ยเขาน่าจะให้เข้าไปฝากที่ในเซเว่นนะคะเลยไม่สามารถที่จะใช้บริการที่ตู้หน้า เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ไม่ว่าคุณจะใช้เหรียญหรือใช้แบงค์นะคะก็สามารถฝากได้กับเครื่องเนี่ยทุกรุ่นเลยโดยการฝากเนี่ยสามารถฝากได้ตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไปเลยนะคะสูงสุดไม่เกิน ห้าพัน บาทและสูงสุดเนี่ยไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะ สี่หมื่น บาทต่อวันต่อหมายเลขบัตรประชาชนหนึ่งหมายเลขนะสำหรับใช้ในการฝากเงินต่อครั้งไม่เกิน ห้าพัน ต่อวันไม่เกิน สี่หมื่น ค่ะผู้ฝากนะคะก็จะได้รับ เอส เอ็ม เอส ในการยืนยันการฝากเงินที่ตู้บุญเติมด้วยหรือในกรณีที่เราฝากให้กับบุคคลอื่นนะคะก็สามารถที่จะใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะเพื่อเป็นการยืนยันเป็นมี เอส เอ็ม เอส ยืนยันไปให้ด้วยว่าได้ทำการฝากเงินให้เรียบร้อยแล้วโดยทั้งนี้นะคะอัตราค่าธรรมเนียมในการให้บริการนะคะก็คือฝากแต่หนึ่งบาทถึง หนึ่งพัน บาทเนี่ยเสียค่าธรรมเนียมสามสิบบาทนะมากกว่า หนึ่งพัน ถึง สามพัน เสียค่าธรรมเนียมห้าสิบบาทมากกว่า สามพัน บาทถึง สี่พัน บาทเสียค่าธรรมเนียมหกสิบบาทส่วน สี่พัน บาทถึง ห้าพัน บาทเจ็ดสิบบาทเรียกว่าต่อหนึ่งรายการในการที่เราจะฝากเงินเนี่ยสูงสุด ห้าพัน ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นค่าธรรมเนียมจะไม่เกินเจ็ดสิบบาทแน่นอนค่ะ สมมติเราจะฝากห้าร้อยบาทนะคะคุณก็ต้องใส่เข้าไปห้าร้อยสามสิบบาทเงินเข้าไปที่ตู้ห้าร้อยสามสิบบาทเงินถึงจะเข้าบัญชีที่ห้าร้อยนะแต่ถ้าฝากเงินเข้าไปห้าร้อยเงินจะเข้าบัญชีแค่สี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะเพราะว่าถูกหักค่าธรรมเนียมไปสามสิบบาทนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็เรียกว่าเราได้มาอัปเดตกันอีกหนึ่งธนาคารก็แล้วกันนะคะที่ให้บริการผ่านทางช่องทางตู้บุญเติมค่ะสำหรับท่านใดที่เป็นลูกค้า ซี ไอ เอ็ม บี ไทยคุณสามารถฝากเงินได้ที่ตู้บุญเติมทุกสาขานะคะยกเว้นตู้หน้าเซเว่นเท่านั้นเองสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้กดไลค์ให้เราหน่อยกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ